ต่อไปตัว N นะคะตัว N knowledge จริงๆแล้วมันเขียนด้วยตัว K นำหน้าแต่มันอ่านด้วยตัว N นะคะก็คือความรู้ที่จริงน้องๆมีกันอยู่แล้วความรู้แต่dia bodoh macam orang bodoh ada titik orang bodoh kita nak makan nasi ya lah tak orang panggil tak ada bodoh lah ya ya cerdik cara lain-lain orang kita cerdik tak serupa deh ni sepuluh cerdik ke apa eh bird bird cerdik ke apa heh cerdik gewe ha misal kata misal kata hmm cerdik gewe hak tu cerdik ke apa Cerdik ngaji. Hak ni cerdik apa? Ha, cerdik motang. Hak ni cerdik apa? Cerdik hantu. Deh, ada cerdik lako. พอเรามีความรู้นี่ kitaต้องเอามาใช้ Hari ni kita main ngaji cara ni belah sikit ya baru deh. Tapi popoco ada acak kali หลายหลายครั้งเขาจัดให้เราเรียนรู้เรื่องการสร้างถนนเรื่องการทำโครงการอะไรบ่อบำบัดน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยยกให้อาจารย์กิโตsebab apa? Sebab โครงการนี้ว่าbatah dak beradu. จริงไหมคะ Wak dah tinai, wak dah tinai, wak apa dia kat tinai. Allah nganak boleh. Neh, berapa kali lapis dah. ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกนะคะเราก็เลยจำเป็นจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องการสร้างถนนซึ่งเราไม่ได้เป็นผู้รับเหมาไม่ได้อะไรแต่ว่าเราเรียนรู้ทำไมก็เพื่อเราจะไปดูหน้าถนนบ้านเรานั่นแหละยกตัวอย่างถนนอีกแล้วนะคะหน้าบ้านเรานี่เออ mula-mula yang kena buka baru luwe oh yang tua seming dulu ha batu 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 pasir batu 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 goning bukan dia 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 apa berung yang matoi lalu dah ใช่ไหม kita pun oh orang yang matoi lalu dah batu pasir besi dia bawah duk mana เราไม่รู้ไงเราก็นึกว่าเขาทำถูกแต่จริงๆแล้วมันผิดแต่เราไม่รู้ว่าผิดเพราะเราไม่รู้เราไม่ได้เรียนนะคะเมื่อกี้กินกาแฟกินไมโลไปแล้วบางคนยังง่วงนะคะตื่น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 โอเคพอเราเรียนรู้แล้วเราก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราเจอน่ะว่าปะไรอ่าได้
เฮ้ยนาน
อืมเราก็จะได้วิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราเจอน่ะมันถูกหรือผิดถ้ามันถูกเราก็สนับสนุนถ้ามันผิดเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วว่าไงนอดาและแอปลาหน้าอุเล่นงอยะงอยะก็อ่านวันนี้เรากินงอยะก็ตัวในแบบตัวในแบบไงนอตัวในแบบว่าbatahแบบtu pema kita geno mo mino tebal pema kita nipis bayar วันนี้เราอยากตัวในแบบวันนี้หรอเดี๋ยววันนี้วันนี้อยากบอตัวนายกบอตัววันนี้หรอวันนี้วันนี้วันนี้tak apa molek lalu deh tak kalau tak berani ada program ช่วยได้tak suruh royak atau pio-pio boleh royak sebab apa? Sebab batah memang kita. Ada royak memang dolar. Memang kita. Ah, แค่นั้นแต่